สำหรับแขกรับเชิญนะคะ
ครับ
ที่เราได้พูดถึงไปเมื่อช่วงต้นรายการของวันนี้นะคะ ว่าเคยมีเอ่อเหตุการณ์ที่ทำให้ป่วยจนเกือบเสียชีวิตเลยทีเดียวค่ะ
อืม
นั่นก็คือพี่อ้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อยครับ
สวัสดีครับพี่อ้อย เจอกันอีกแล้วอ่า
โอ้ โอ้ feedback ที่พี่อ้อยมาแต่ละสัปดาห์นี่โอ้โห คนโทรมากระหน่ำเลยนะฮะ
อ่า
เพราะว่าพี่อ้อยแกก็จะมีสมุนไพรสกัด เรียกว่าเอามาแจกท่านผู้ชม The People Show นะครับอย่างวันนี้เองเนี่ย
ครับ อืม
นะมาแบบโปรโมชั่นที่โอ้โห ผมว่ามันถูกมากๆเลย
อ่าจัด
นะอ่ะเดี๋ยวเราคุยกันก่อน
เพื่อทุกคนเลยนะครับ
ว่าวันนี้ที่พี่อยากจะมาแบ่งปันความรู้กันเนี่ย
ค่ะ
อืม
คืออะไรฮะวันนี้
ค่ะ
คือจริงๆแล้วคนยังเข้าใจคำว่ากระชาย ผงกระชายและสารสกัดกระชายไม่เข้าใจแล้วแล้วตอนนี้กระชาย
อืม
fever เลย
อืม
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าในในสารสำคัญของกระชายเนี่ยค่ะ
อืม
มันสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพในช่วงนี้
อืม
ช่วงหวัดช่วงไข้ช่วงโควิดเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ
ใช้กระชายมาดูแลกันนะคะใช้สมุนไพรบ้านๆเราแต่ในขณะเดียวกัน
อืม
ต้องใช้ให้เป็นเพราะว่า
อืม
กระชายสดๆเนี่ยนะคะ
อืมอืม
เราเอามาทำตากแห้ง
ครับ
ครับ
แล้วมาทำเป็นผง
อืม
นะคะแล้วพอทำเป็นผงแล้วเนี่ยในในในตัวผงเนี่ยก็ยังไม่ก็มีไม่มีสารสำคัญเท่าเยอะเท่ากับสารสกัดกระชาย
สกัด คือเราสกัดออกมา
ใช่เพราะว่า
อื
อืม
ผงกระชายนะคะผงกระชายหนึ่งร้อยกิโลสามารถทำกระชายได้แค่ประมาณ
ม
สองถึงสาม กิโลเราคัดเฉพาะสารสำคัญที่เราเคยพูดไปในรายการ
อ๋อ คือสกัดออกมาเป็นสารสำคัญได้แค่กิโลสองกิโลเท่านั้นเอ
ใช่
โอ้โ
ง อ
ใช่ค่ะมันก็เลย
ห
ืม
แพงแ
เอ
อืม
ล้วตอนนี้เราทำวิจัยร่วมกับเมืองนอกนะคะ
อเออเออ
ครับ
กับเพื่อนของเราที่เมืองนอกอะค่ะที่เป็นนักวิจัยด้วยกันพอดีเราจบด้านวิศวะ
อืม
อืม
แต่
อืม
อืมอืม
เรามีความเชี่ยวชาญด้านสมุนไพร
ครับ
แล้วเพื่อนๆของเราก็จะเป็นกลุ่มแพทย์กลุ่มเภสัชกรค่ะ
อืม ครับ
อ๋อ
ประโยชน์นี่มันช่วยอะไรบ้างอะพี่ตัวสาร
อ่า
จริงๆแล้วมัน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 มีตัวที่เขาบอกว่านะคะที่ในในในหลอดทดลองอ่ะ
สกัดกระชาย อืมอืมอืม
มันช่วยยับยั้ง
อืม
ยับยั้งเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียแล้วในขณะเดียวกันมันก็บำรุงปอดนะคะ
อืม อืม
อืม
แล้วก็ทำให้นอนหลับง่ายไม่ปวดหลังไม่ปวดเอวไม่ปวดเมื่อยแล้วก็มีสารสำคัญที่มันทำให้ร่างกายเราหลั่งสารเอนโดรฟิน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
พอร่างกายเราหลั่งสารเอนโดรฟินก็คือสารแห่งความสุขมันก็เลยทำให้ร่างกายในส่วนอื่นๆของเราดีขึ้นไปด้วย
ครับ อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นพวกผมพวกผิวพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดี
อืมครับ
อืม
ขึ้น
พี่อ้อยอย่างถ้าสมมติเป็นฟ้าทลายโจรเนี่ยเราค่อนข้างจะชัดเจนกับมัน ว่าอ่ะสมมติถ้าเราเจ็บคอมีไข้
ค่ะ
อืม
ครับ
นะเราใช้ฟ้าทลายโจร
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม แต่ขมิ้นชันเนี่ยเราจะใช้เมื่อเรามีอาการอะไรยังไงอ่ะพี่อ้อย
กระชาย
กระชายค่ะ
เออกระชายฮะ
อ่าฮะกระชาย
กระชายเราจะใช้เมื่อเมื่อมีอาการเราใช้ได้ทุกวันค่ะ
ใช้ได้ทุกวัน
คำว่าสารสกัดเราต้องกินทุกวัน
อืม
อ่
ค่ะ
กินวันละสองในในอย.นะคะ
า
อ่า
ในสำนักงานอาหารและยาเขาจะให้
ครับ
ทานสารสกัดกระชายได้วันละสองร้อยมิลลิกรัมแล้วก็สามารถในนั้นของในนี้ของเราเราก็จะใส่สารสกัดสำคัญก็คือเบต้าคูแคนซึ่งฮอตฮิตมากในอเมริกาในเยอรมันในในทวีปยุโรปนะคะเพราะว่าตัวเบต้าคูแคน
อืม ครับ อืม
เนี่ยโทรมาสอบถามได้เลยว่ามันดียังไงแล้วก็
อืม
อืม
ซิงค์ซิงค์เนี่ยกลุ่มเภสัชจะชอบมาก
ซิงค์
ครับ
อืม
แล้วก็ขิงขิงเนี่ยที่ประเทศจีนเขาก็จะชอบมากเพราะว่ามันจะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยค่ะอบอุ่นแล้ว
อืม อื
อืม
ก็มีพลังงานนะคะ
มอืม
ค่ะ
แล้วมีวิตามินซีซึ่งเป็นวิตามินซีซึ่งสกัดจากธรรมชาติอีก
ครับ
ซึ่งพวกนี้จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเวลาเราถูกแดดเนี่ยค่ะ
อืม
หรือว่าถูก ตากแดดตอนเช้าหรือว่าโดนแดดตอนกลางวันเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราสังเคราะห์นะคะ
ครับ
อ๋อวิตามิน
วิตามิน บีสาม ได้
อ่า
อ๋อ
ดีมันก็เลยทำให้ร่างกายเราดีขึ้น
แล้วอย่างนี้พี่อ้อยแนะนำทานวันหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ดีฮะปริมาณในการทาน
อืมอืม
ทานถ้าคนปกติน่ะทาน
ค่ะ
วันละหนึ่งเม็ดหลังอาหาร
ครับ
นะคะ
อืม
อืม
เพราะว่าในนี้มีสารสำคัญถึงมากกว่าสิบห้า
อืม
สิบห้าชนิดนะคะแล้วก็มีพวก ตัวตัวสารสกัดที่สกัดนะคะต้องใช้คำว่าสกัด
สกัดสำคัญอืม อืม
สารสกัดสำคัญที่ที่พอทานเข้าไปแล้วเนี่ยเรามีเคสเลยนะคะเด็กพม่าหรือเด็ก
อืม
กัมพูชาหรือประเทศลาวที่ทานของเราแล้วดี
ครับ
อืมอืมอืม
ขึ้นแล้วก็มีคนไทยที่ทานแล้วดีขึ้นนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ที่พอติดโควิดอะค่ะ
อืมค่ะ
อ่าอ่า
ช่วงนั้นนะคะฮอตฮิตมากติดเราก็ส่งไปไปให้ทานฟรีเมื่อวานเนี่ยเราแจกไปทั้งหมด แจกฟรีไปทั้งหมด สองหมื่น เราทำบุญ
อืม
สองหมื่นกระปุกเลย
สองหมื่น เม็ด
สองหมื่นเม็ดอ๋อ
ใช่ค่ะ
พวกโอ้โห
สองหมื่นเม็ด
แจกทีสองหมื่นกระปุก
สองหมื่นเม็ด ค่ะแจก
เออ
สองหมื่น เม็ด
โอ้โ
อืมอืมอืม
สองหมื่นเม็ดเมื่อวานเราทำบุญค่ะ
ห เออเพราะว่าช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ให้กับ
หลายๆคน
สถานที่ที่เขาขอมาสถาน
เออ
อืม
ที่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  ไม่ เอาเป็นว่าสถานที่ที่ต้องการ
คือต้องการ
เออเออเออ
อ่านะครับ
อ่าค่ะ
พี่อ้อยพี่อ้อยแล้วอย่างอ่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยเขาไม่ไม่ให้กินต่อเนื่องกัน
อ่า อืม ต่อเนื่อง
ใช่ไหมแล้วแล้วอย่างตัวกระชายอ่ะ
ใช่ อันนี้กินได้ทุกวันสารสกัดกระชายทานได้ทุกวันแต่ถ้าเป็นกระชายสดเนี่ยไม่แนะนำให้ทานทุกวัน
อืม
เพราะ
อ๋อ
เพราะมันจะเพลียหรือผงกระชาย
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึง
อ่า
ทานไปได้สอง
มันร้อนเหรอหรือว่าไงฮะฤทธิ์มันร้อนเหรอหรือว่าไง
มัน คือมันมันมันจะมีสารสำคัญทั้งหมดสิบเอ็ดตัว
เออ
ซึ่งมันไม่ได้ตรงกับฮอตฮิตกับปัจจุบันนี้นะคะ
อ๋อ
อืม
การใช้สารสกัดกับใช้ผงกับใช้สดเนี่ยต้องต้องเลือกให้เป็น
ผง อืม
ดังนั้นของเราจะมีเภสัชกรแนะนำ
โอเค
อืม
ว่าคุณทานได้ทุกวันนะอะไรอย่างเงี้
ครับ
เออไม่
ยค่ะ
อืม
สะสมตับไตใช่ไหม
ไม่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 ค่ะตัวนี้ยิ่งยิ่งดีด้วยซ้ำเพราะว่าเรามีสมุนไพรอื่นๆในเรื่องของการดูแลเรื่องตับเรื่องไต
อืม อืม อืม
อ๋อ
ด้วย
เออ
การดูแลร่างกายในช่วงโควิดนะคะต้องปอดตับไตระบบหายใจนะ
อืม
อ่า
คะการนอนหลับพักผ่อนทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วการดูแลสุขภาพจากภายนอกด้วย
อืม
ครับ
เวลาเราเป็นแผลเป็นอะไรไม่ควรออกจากบ้านเพราะจริง
อืมอืม
พวกเชื้อพวกนี้มันก็เข้าได้ดังนั้นดังนั้นเราถึงทำผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่
เชื้อโรคอืม อืม
ครับ
เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในช่วงนี้
ครับ
อืม
อันนี้คือถ้าเราเอ่อไม่ได้ป่วยเราสามารถที่จะทาน
ค่ะ
ทานทุกวันใช่มันทำให้เรานอนหลับง่ายไม่
ได้ต่อเนื่องทุกวันวันละหนึ่งเม็ด
อ่ะ
โอเค
ปวดหลังไม่ปวดเอวไม่ปวดเมื่อย
แล้วถ้าถ้าถ้าเวลาเราป่วยล่ะครับเราสามารถ
เออเออ
เออ
ทานได้มากกว่าหนึ่งเม็ดไหม
อ่าจริงจริงๆถ้าป่วยนะคะจากเคสของคนอื่นนะคะ
อืมอืม
ครับ
ซึ่งเราจะให้เบอร์โทรโทรคุยเลยเขาจะทาน
ค่ะ
เช้าสองเม็ด เที่ยงสองเม็ด
อ๋อเหรอ
แล้วก็เย็นสองเม็ด
อืม
แต่บางคนที่เขามีอาการหนักๆเพลียเป็นไข้หวัดไอจามมีน้ำมูกเขาจะเช้าทานเช้าสาม
อืม
อืม
เที่ยงสาม
สาม
เย็นสาม
ก็คล้ายกับฟ้าทลายโจรเหมือนกันนะถ้าแบบ
ใช้
อืม
ช่วงไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย
คู่กันได้ไหม ใช้คู่กันได้ไหม
เอ่ออันอันนี้เราเราไม่แนะนำ
อ๋อเหรอครับ
อ้าวเหรอ
ไม่ไม่ไม่แนะนำเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะฟ้าทลายโจรอ่ะเขาให้เภสัชกรแผนไทยคุย
อืม ครับ
ให้แพทย์ทางไทยคุย
เพราะนั้นเป็นยาสมุนไพรถูกต้องไหม
เป็นอ่า
ใช่มันเป็นยามันเป็น
ค่ะ
แต่แต่ตัวนี้ไม่ใช่ยานะ
ยา ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือ
เป็นสมุนไพร
ใช่ค่ะ
เป็นตัวตัวนี้
อืม
เป็นสารสกัด
คือ
สารสกัดอืม
สารสกัดจะเข้มข้นมาก
ก็คือเหมือนวิตามินเสริมอย่าง
อ๋อ
เหมือนอาหารเสริม
นี้ไหมคะอาหาร
ใช่ค่ะ
อ่า
เสริมอย่างนี้
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ไหมคะ
สารสกัดจะเข้มข้นกว่าวิตามินนะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
อืม
สดเนี่ย สดผงเนี่ยหนึ่งร้อยกิโลเนี่ย
อืมอืม
ค่ะ
ทำได้แค่สารสกัดได้แค่หนึ่งถึงสองโลด้วยซ้ำแล้วเราก็คัดเอาเฉพาะสารสำคัญมา
อืม นี่ไงสารสำคัญ
ค่ะ
สิบห้า ชนิด
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับที่เป็นส่วนประกอบสำคัญและสกัดออกมาอุ้ยขออภัยครับ
ใช่
อ่าสกัดออกมาเรียบร้อยในหนึ่งกระปุกนี้มีกี่กี่เม็ดกี่แคปซูล
สามสิบเม็ดค่ะ
สามสิบก็หนึ่งเดือน
สามสิบเม็ด
ใช่ค่ะ
อืม
หนึ่งเดือนที่สามารถทานได้ใช่ไหม
ใช่
อืมพอ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะวันละเม็ด
วันละเม็ดนี่พอแล้วค่ะ
สำหรับ
อืม
ทำให้เรานอนหลับง่ายใช่นอนหลับง่ายไม่ปวดหลังไม่ปวดเอว
สำหรับดูแลร่างกายธรรมดาทั่วๆไปนะ
ครับ
บำรุงพวกกระดูกแล้วก็
อ่า
ป้องกันเรื่องระบบหายใจบำรุงปอดค่ะ
อ่าฮะ อืม
อ๋อโอเค
บำรุงหัวใจอะไรอย่างเงี้ยทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีค่ะ
อืม
อืมนะครับ
ครับ
สำคัญก็ผิวผมจะดีเพราะว่านี่ตากแดดตลอดเพราะว่า
อ่า
กระชายเราปลูกเองแบบออร์แกนิก
ครับ
นะคะแล้วเราก็ส่งไปสกัดที่เมืองนอกค่ะ
อืม โอเค
ค่ะ
อ่า
เราปลูกแบบปลอดสารพิษเลย
<laughs>
พี่
อ่า
เราตากแดดทุกวัน
อ้อยมารายการวันนี้
อืมอืมอืม
ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรมาฝากแฟนๆรายการไหมคะ
ก็ ปกติจะแจกเนาะแต่วันนี้นะคะ
เออ
อยากจะให้ทุกๆท่านได้ได้สนับสนุนสินค้าไทยฝีมือ
อืม
อืม
ทีมแพทย์เภสัชกรแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญสมุนไพรนะคะก็คือโปรโมชั่นสี่กระปุกนะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วเราแถมสบู่นะคะที่เราทำส่งเมืองนอกนะคะตัวนี้เราเราเราแถมให้อีกสามก้อนนะคะ
อืม เป็นสบู่
สบู่อันนี้สบู่อะไรคะ
เป็นสบู่ทำจากน้ำมันธรรมชาติทำจากสมุนไพรทำใส่สารสกัดพวกกระชายด้วย
อะไรยังไงฮะ อืม
ค่ะ
ใส่ขมิ้นใส่ฟ้าทลายโจรใส่
อืม
ช่วยเรื่องผิวเรื่องอะไรพวกนี้ฮะ
น้ำมัน ผิวแล้วก็ในมันจะชำระล้างแบคทีเรีย
อ๋
ด้วย
เออ
อ
เพราะว่าตัวนี้ในในสารสกัดพวกนี้มันก็สามารถที่จะชำระล้างแบคทีเรียได้
อืม
แบคทีเรีย
โอเค
ค่ะ แล้ว
ถูหน้าได้ถู
อืม
ก็มีพวกขมิ้นใช่ค่ะพวกอย่างบางคนที่มีปัญหาเด็กที่มีปัญหาเรื่องผดผื่นคัน
ตัวได้ อืม
ครับ
นะคะ
อืมอืม
แล้วก็ผิวไม่ดีอะค่ะน้ำเหลืองเสีย
อ๋อ
มีสิวมีฝ้าก็ช่วย
อ๋อ
เหรอ
ได้นะคะใช่ใช่เพราะว่าถ้าดูหน้าพี่สมัยก่อน
ครับ
เดี๋ยวต้องใช้ละ
จะเป็นเยอะมากค่ะ
อืม
บางคนใช้ใช้แค่สบู่อย่างอย่างที่พม่าอย่างที่ลาวกัมพูชาหรือจีนจะ
ครับ
อืม
ชอบสบู่เรามากเพราะว่าเป็นน้ำมันจากธรรมชาติสกัดจากน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะลุมนะคะ
อืม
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 น้ำมันดาวอินคาแล้วเราก็มาใส่
โอ้โห
โอ้โห
สารสกัดกระชายสารสกัดขิง
เออ
สารสกัดฟ้าทลายโจรซึ่งฮอตฮิตมาก
เออ
อันนี้พี่แถมให้นะ
แถมให้
ใช่ค่ะ
ฟัง
เลย
แถมให้เลย
ดูแล้วแบบเยอะมากเดี๋ยวนะ
แถมให้เลยใช่ไหม
เออ
คะย้ำอีกครั้งค่ะ
เออ
ทั้งหมดเนี่ยคือสี่กระปุก
สี่กระปุก
ใช่ค่ะ
ได้สบู่หนึ่งกล่อง
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีสามก้อนอยู่ข้างใน
ใช่
อ๋อ
ทั้งหมดราคา
จริงๆเฉพาะสบู่ก็เป็นพันแล้วค่ะที่เมือง
ค่ะ
อ๋อ
ที่พม่าขาย
อืม
ราคาราคาเท่า
เลอ
ค่ะ
ไหร่คะราคาเก้า
ทั้งหมดเนี่ยทั้งเซต
วันนี้
ร้อยเก้าสิบ
เนี่ย
ทั้งเซตเนี้ย
แถม
อ่า
ค่ะ
แถมสบู่ด้วย
เก้าร้อยเก้าสิบ
อ่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
อืมจากราคาเต็มเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาท
อ๋อ
สามารถโทรไปได้เลยนะคะ ที่หมายเลข
ใช่
ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง เก้า สอง หก สอง สี่ ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมนะฮะ
นะ คือสุขภาพภายในดี
ค่ะ
ผิวพรรณก็ต้องสวยงาม
ถูกต้องค่ะ
ครับ
นะครับ ดูดีตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรนะ ภายในสู่ภายนอก
ใช
เออนะฮะก็
่
นะ
เนี่ยฮะกระชายสกัดเข้มข้นนะ
อืม
สี่กระปุกทานได้สี่เดือนเลยนะฮะ
อ่า
ใช่
ครับ
เพราะทานวันละเม็ดนะครับก็สี่กระปุก เก้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้แถมสบู่ที่พี่อ้อยบอกอันนี้จริงๆส่งออก
อ่า
ใช่ค่ะ
ต่างประเทศเขาขายกัน
ใช่ถ้า
อืม
กล่องนึงเนี่ยก็เป็นพันแล้ว
จะกิน ถ้าจะกินกระชายต้องนึกถึงกระชายจากบริษัท Dr herb Health นะคะกระชาย
อ่า
Herb เบต้าคูแคนซีตัว
ครับ
อืม
นี้เราทีมวิจัยเราคับข้างคับข้างด้วยแพทย์เภสัชกรนะคะ
อ่า
มั่นใจได้
แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญสมุนไพรนะคะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมโทรศัพท์สอบถามสั่งได้เลยนะฮะศูนย์เก้า
ครับ ฮะ
ค่ะ
สาม สี่ สอง เก้า สอง หก สอง สี่ มีวางขายที่ร้านยากรุงเทพทุก
ร้านยากรุงเทพ ค่ะ
ใช่
สาขาด้วย
ทุกสาขาด้วยร้อยกว่า
อ่า
ค่ะ
สาขานะคะ
ร้านยากรุงเทพนี่คือชื่อร้านนะฮะ
เออ
ร้านยากรุงเทพป้ายสีฟ้าๆค่ะ
นะ <laughs> บางคนบอกว่า เอ๊ะแล้วต่างจังหวัดล่ะ
ค่ะ
อ่ะ
มี ร้านยากรุงเทพคือชื่อร้าน
ใช่ ใช่ผลิตจากบริษัทเดียวกันบริษัท
เออ
Dr herb Health ค่ะ
ค่ะรีบโทรเข้ามานะคะ
<laughs> นะ
เพราะว่าวันนี้โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดค่ะ
เอาเหรอเอาต้องรีบเลย
มีแค่ยี่สิบ ชุดเท่านั้น
อื
ค่ะ
อืม
อืม ค่ะ
มนะฮะโอเควันนี้ขอบคุณพี่อ้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณมาก
สวัสดี
ค่
ครับ
นะครับขอบคุณคร
ค่ะ
ะ
ับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
พักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวไปคุยสด
ครับ
กับนายกอบจ.ปทุมธานีการเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มครับ
อืม